สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ระบบบัญชีข้อมูลจังหวัดกระบี่ หรือที่เรียกว่า Krabi Data Catalog ซึ่งเป็นแหล่งรวบรวมรายชื่อข้อมูลจากหน่วยงานภาครัฐมารวมไว้ในระบบนี้ เพื่อให้บริการแก่ประชาชนที่ต้องการใช้ข้อมูล โดยสามารถใช้งานผ่าน ยู อาร์ แอล กระบี่ ดอท จี ดี แคตตาล็อก ดอท จี โอ ดอท ที เอช ซึ่งประชาชนสามารถใช้บริการได้ฟรี โดยไม่มีค่าใช้จ่าย และไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ
วัตถุประสงค์ของการดำเนินงาน เพื่อให้จังหวัดมีข้อมูลที่สามารถตอบสนองต่อประเด็นยุทธศาสตร์ และหน่วยงานภาครัฐเห็นประโยชน์ของบัญชีข้อมูล รวมทั้งภาคเอกชนและประชาชนสามารถเข้าถึงและใช้ประโยชน์ข้อมูลภาครัฐที่เปิดเผยได้ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ จังหวัดมีระบบบัญชีข้อมูลภาครัฐ เป็นมาตรฐานรองรับการเชื่อมโยง และบุคลากรของจังหวัดได้รับการพัฒนาสมรรถนะนำไปสู่การบริหารจัดการด้วยข้อมูลในระดับพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรม
สำหรับวันนี้จะมาแนะนำการใช้งานระบบบัญชีข้อมูลจังหวัดกระบี่ในเบื้องต้นกันก่อนนะคะ ระบบนี้ใช้งานง่ายมากค่ะ เมื่อท่านเข้าสู่หน้าหลัก ท่านจะเห็นแถบเมนูค้นหาชุดข้อมูลนะคะ ท่านสามารถค้นหาโดยใช้คีย์เวิร์ดที่ท่านต้องการ เช่น หากท่านต้องการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับนักท่องเที่ยว ท่านก็พิมพ์คำว่านักท่องเที่ยวลงไปในช่องค้นหาข้อมูล และกดที่แว่นขยายเพื่อให้ระบบค้นหาข้อมูลให้ ระบบจะแสดงรายการชุดข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยวขึ้นมา โดยในขณะนี้แสดงขึ้นมา สิบสี่ ชุดข้อมูลด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราลองกดเข้ามาดูในรายการข้อมูลนะคะ สักตัวอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามากดในจำนวนนักท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาตินะคะ ตัวที่สองค่ะ เมื่อเราเข้ามาข้างในนะคะ ระบบจะแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับรายการข้อมูลชุดนี้นะคะ ทางด้านซ้ายแสดงชื่อของหน่วยงานผู้รับผิดชอบนะคะ ก็คือกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชค่ะ ส่วนทางด้านขวานะคะ ก็จะแสดงข้อมูลและทรัพยากรก็คือตัวข้อมูลนะคะ ที่แสดงขึ้นมาว่ามีข้อมูลอะไรบ้างนะคะ ส่วนทางด้านล่างก็จะเป็นคำอธิบายของข้อมูลชุดนี้นะคะ ก็จะแสดงรายละเอียดของชุดข้อมูล เช่น เป็นข้อมูลประเภทไหนนะคะ ชื่อผู้ติดต่อนะคะ อีเมล วัตถุประสงค์นะคะ หน่วยความถี่ในการปรับปรุงข้อมูลนะคะ แหล่งที่มา รูปแบบการจัดเก็บข้อมูลนะคะ รูปแบบนามสกุลไฟล์ต่างๆนะคะ ซึ่งท่านก็สามารถศึกษาได้จากคำอธิบายเหล่านี้นะคะเราลองมากดดูข้อมูลนะคะ ว่าข้อมูลที่แสดงเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะคะ ลองกดข้อมูล Excel ตัวที่สองลงไปนะคะ จะแสดงจำนวนนักท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ระบบจะแสดงข้อมูลขึ้นมาให้ โดยท่านสามารถดาวน์โหลดข้อมูลไปใช้ได้นะคะ โดยกดเมนูดาวน์โหลดด้านบนนะคะ แถบสีน้ำเงินค่ะ และหากท่านต้องการค้นหา keyword คำอื่น เช่น ท่านต้องการค้นหาคำว่าสึนามิ ท่านก็พิมพ์คำว่าสึนามิ ที่แถบค้นหาที่มุมบนด้านขวานะคะ แล้วก็กดรูปแว่นขยายอีกครั้งหนึ่ง ระบบก็จะค้นหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสึนามินะคะ ขณะนี้ระบบแสดงขึ้นมาสองรายการนะคะ ท่านก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะคะ ว่าข้อมูลนี้นะคะ มีหน่วยงานสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกระบี่นะคะ เป็นผู้รับผิดชอบนะคะทางด้านขวาก็จะแสดงรายละเอียดเรื่องข้อมูลนะคะ และด้านล่างก็จะเป็นคำอธิบายข้อมูลเช่นกันค่ะ ลองกดเข้าไปดูตรงข้อมูลและทรัพยากรนะคะ ก็จะแสดง ยู อาร์ แอล นะคะ ที่ลิงก์ไปยังตัวข้อมูลนะคะ โดยสามารถกด ยู อาร์ แอล หรือกดดาวน์โหลดข้อมูลได้เลยค่ะ ระบบจะแสดงข้อมูลขึ้นมานะคะ แล้วก็ท่านสามารถดาวน์โหลดได้ค่ะขอกลับไปที่หน้าจอหลักนะคะ โดยกดไปที่มุมบนด้านซ้ายที่คำว่าระบบบัญชีข้อมูลจังหวัดกระบี่นะคะ จะกลับเข้าสู่หน้าจอหลักนะคะ ขอแนะนำแถบเมนูด้านล่างนะคะ ที่แสดงสถิติว่าตอนนี้ระบบมีจำนวนชุดข้อมูล หนึ่งร้อยยี่สิบหก ชุดข้อมูลนะคะ ซึ่งสามารถกดเข้าไปดูรายการชุดข้อมูลได้นะคะ และระบบมีหน่วยงานทั้งหมด ยี่สิบเก้า หน่วยงานนะคะ ที่ได้นำข้อมูลขึ้นมาสู่ระบบแล้วนะคะ หรือจะเข้าไปใช้งานที่แถบเมนูด้านบนก็ได้ค่ะ ก็จะมีแถบชุดข้อมูลนะคะ แถบองค์กรนะคะ แถบกลุ่มหรือว่าเกี่ยวกับนะคะ ขอแนะนำหลักๆเป็นสองแถบก็คือชุดข้อมูลกับองค์กรนะคะ เดี๋ยวเราลองกดเข้าไปดูที่แถบเมนูชุดข้อมูลก่อนนะคะ เราก็จะพบรายการชุดข้อมูลทั้งหมดนะคะ ทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบหก ชุดข้อมูลนะคะ โดยสามารถฟิลเตอร์ได้นะคะ ตามองค์กรนะคะ ตามกลุ่ม ตามแท็กนะคะ ตามประเภทชุดข้อมูล ตามหมวดหมู่ธรรมาภิบาลข้อมูลนะคะ รวมถึงรูปแบบของนามสกุลไฟล์ข้อมูลนะคะ เป็นไฟล์นามสกุลอะไรนะคะ สามารถเลือกชุดข้อมูลได้นะคะ หรือถ้าไปที่แถบเมนูองค์กรนะคะ อยากจะเห็นว่ามีหน่วยงานอะไรบ้างนะคะ ใน ยี่สิบเก้า องค์กรนะคะ ก็จะประกอบด้วยหน่วยงานเหล่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูสักหนึ่งหน่วยงานนะคะ อบต.อ่าวนางค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ก็จะพบหนึ่งชุดข้อมูลนะคะ ก็จะเป็นจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาที่เกาะพีพี อบต.อ่าวนางนะคะ รายละเอียดของข้อมูลนะคะ หน่วยงานที่รับผิดชอบก็คืออบต.อ่าวนางนะคะ และข้อมูลที่แสดงนะคะ ท่านสามารถกดที่ปุ่มสีน้ำเงินที่มีคำว่าสำรวจนะคะ เมื่อกดลงไปก็จะท่านสามารถดูตัวอย่างข้อมูลได้ หรือว่าดาวน์โหลดข้อมูลไปใช้ประโยชน์ต่อได้เลยค่ะ นอกจากนี้ระบบมีการนำเสนอข้อมูลด้วย Visualization นะคะ โดยท่านกลับมาที่หน้าจอหลักเลื่อนหน้าจอมาด้านล่างสุดนะคะ จะมีปุ่มสนับสนุนระบบบัญชีข้อมูลพื้นที่ท่านคลิกเข้าไปค่ะ เลื่อนหน้าจอลงมาด้านล่างอีกนิดนึงนะคะ จะมีปุ่มสารสนเทศเพื่อการตัดสินใจท่านคลิกเข้าไปค่ะ ท่านจะพบหน้าต่างการนำเสนอข้อมูลแบบ Visualization ด้วย Power บี ไอ ค่ะ สำหรับการแนะนำการใช้งานระบบบัญชีข้อมูลจังหวัดกระบี่ในเบื้องต้น ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ หากท่านผู้ใช้งานมีข้อสงสัยในการใช้งานระบบ กรุณาติดต่อมายังสำนักงานสถิติจังหวัดกระบี่ ตามเบอร์โทรและอีเมลด้านล่างนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ